ภยังไงมีหมดก็หมดนะครับ ผมไม่แนะนำเลย อุ้ยดอกนี้เย็ดเค80 บาทนะครับ หอยเต็มช่องมาเลยครับอุ้ยองุ่นเต็มช่องเลยนะครับ ไม่ต่ออีกนะครับ นะครับว่าห้ามเบ็ดตายตัวนะครับโอ้โหเย็ดเคดอกนี้1,900นะครับอะไรเข้ามาไม่รู้ครับ กราบสวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบช่องตั้น CH77 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มากับโรม่านะครับ มากับทุน300นะครับ ไปครับเป็น15ไปเลยนะครับ โอ้ยสุดยอดครับดอกนี้15เปิดตาแรกมาได้ดีนะครับ ไปครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับมารีวิวให้ดูนะครับ หรือใครมีเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ นี่เล่นเป็นแนวทางให้ผมนะครับ อุ้ยไปดิมา ไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆไปนะฮะ ผมบอกคลิปที่แล้วนะครับว่า ผมไม่เอาทุนประมาณ1,000ไม่เอามาแน่ ผมเอาใจคนคอทุนน้อยนะครับ โอ้โหขวานนะมาช่อง3นะครับ ไปตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ200นะครับ แจกกันมาไหมครับช่อง3สลับกับ ดาบนะครับ โอ้โหโบนัส ไปยาวๆนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าแตกเมื่อไหร่ผมก็พอนะครับ <laughs> ไม่โลภนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับเล่นยังมีสตินะครับไม่แนะนำให้โลภนะครับโลภยังไงมีหมดก็หมดนะครับผมไม่แนะนำเลย อุ้ยดอกนี้เย็ดเค80 บาทนะครับหอยเต็มช่องมาเลยครับอุ้ยองุ่นเต็มช่องเลยนะครับ ไม่ต่ออีกนะครับ ตอนนี้ก็120นะครับ ขึ้นมา150อุ้ยไปดิ มงกุฎ หวานนะขึ้นช่อง3นะครับ แต่มันเป็นอยู่ช่องกลางข้างล่าง โอ้โหโบนัส เอ้ยหอยเต็มช่องนะครับตรงนี้80 บาทครับ ไปนะครับถือว่าโอเคนะครับ โอ้โห หอยน่าลงนะ ผู้ชมก็เอาลองไปใช้ดูนะครับเทคนิคนี้นะครับ ถ้า ได้ผลแล้วคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ว้าวไปครับ โอ้โหว้าวอีกครับ อุ้ยตรงนี้30นะครับ จากการต่อนะครับ หอยมาไหมช่องแรก อ้าวหอยไม่มางุนแทนนะครับ ต่อไหมต่ออุ้ยตรงนี้เท่าไหร่35ครับ เข้า free spin แล้วนะครับ4 free spin นะครับ ไปลุ้นกันนะครับ bet 15 บาทนะครับ ดูซิว่าครับได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าได้เกินตัวผมก็พอนะครับ ถอดดีกว่านะครับ ไม่โลภ ผมแนะนำนะครับว่าห้าม bet ตายตัวนะครับโอ้โหเจ็ดเคดอกนี้1,900นะครับ อะไรเข้ามา อุ้ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับโอ้ย งงเลยนะครับ 1,900เลยนะครับ 1,295เฮ้ย อะไร โห พอครับ นี่ครับกำไรเน้นๆครับ เห็นๆเลยครับ โห โอกาสนี้มานานๆทีนะครับ อยู่ที่ช่วงเวลาด้วยนะครับ ผมมีช่วงเวลาบอกอยู่ใต้คลิปนะครับ ลองไปศึกษาดูได้นะครับ ไปครับ ตอนนี้ยอดรวมเท่าไหร่เอ่ย น่าจะ1,400หรือเปล่าครับ เอาทุนมา300ก็ตีเป็นเลขกลมก็กำไรมา1,100นะครับ ใช่ไหม โอเค1,100นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวให้ดูนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ โอเคครับ กลับมาพบ EP ใหม่นะครับ สวัสดีครับ